ายงานโดยแพทยสภานะครับ ว่าคุณหมอ1คนนะครับทำงานโดยเฉลี่ยต่อสัปดาห์อยู่ที่ 87 ชั่วโมง 87 ชั่วโมงลองหารกันดูว่าวันหนึ่งทำงานกี่ชั่วโมง ในขณะที่กฎหมายแรงงาน กฎหมายคุ้มครองแรงงานเนี่ยให้อยู่ที่ 40 ชั่วโมงอ่ะบวก top up ก็เป็น 48 ชั่วโมงนะครับ มันก็ตกประมาณสักวันหนึ่ง8 ชั่วโมง หรือว่ามีทำงาน 6 วันก็อีก 8 ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าของคุณหมอเนี่ยแทบจะเรียกว่าอะไร doubling ขึ้นไปเลย คูณ 2 เข้าไปคือแทบจะทำงาน 6 วันต่อสัปดาห์ 16 ชั่วโมงต่อวัน เพราะว่าคุณหมออยู่เวรนะครับ ถามว่าตรงนี้เนี่ยเป็นปัญหาไหมเป็นปัญหาในภาครัฐแน่นอน เพราะว่ากฎหมายคุ้มครองแรงงานเนี่ยคุ้มครองเฉพาะคุณหมอที่อยู่ในฝั่งเอกชนนะครับ คุณหมอทางในเอกชนเนี่ยเขาจะได้รับความคุ้มครองตามกรอบตัวนี้ แต่คุณหมอของทางภาครัฐเนี่ยไม่ได้นะ ไม่ได้อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็เกิดมีการ overload ของคุณหมอขึ้นไปเยอะ ทีนี้ถามว่าเราจะทำยังไงนะครับ เพราะว่าปัญหาเนี่ยวันก่อนผมไปดีเบตที่เวทีโคราชเนี่ยก็มีประชาชนถามเข้ามา เพราะว่าพอเมื่อคุณหมอทำงานหนักอ่ะพอทำงานหนักเยอะๆครับสมองมันจะล้า เอาจริงไม่ต้องยกเรื่องการศึกษาวิจัยอะไรมาเลยนะ ใช้ common sense เราอะเวลาเราไม่ได้นอนอะแล้วเราไปเรียนหนังสือเราไปสอบอะสมองมันล้าไปหมดนึกออกไหมครับมันความนึกคิดการตัดสินใจอ่ะมันด้อยลง มันทำให้เกิดความผิดพลาดในการรักษาเพิ่มขึ้นนะครับทำให้ประชาชนเองก็ได้รับผลกระทบ เพราะฉะนั้นนโยบายทางด้านที่เกี่ยวกับบุคลากรสาธารณสุขเนี่ยของพรรคก้าวไกลอ่ะเราไม่ได้คิดขึ้นมาเพื่อที่จะให้คุณหมออย่างเดียว แต่มันได้ทั้งคู่ ตัวคุณหมอเองก็ได้ บุคลากรทางการแพทย์เองก็ได้ประโยชน์ และประชาชนก็จะได้รับประโยชน์เพิ่มขึ้นคือ precision ของการ ให้การรักษาเนี่ยจะสูงขึ้น ที่นี่ถามว่าทำยังไงนะครับโอเคแหละหนึ่งในการที่ทำให้คุณหมอในระบบเนี่ยคุณหมอก็ต้องมีเพิ่มขึ้นเนาะเพื่อแชร์เขาเรียกว่าอะไรแชร์ workload กันนะครับแล้วก็จะผลิตแพทย์เพิ่มตามปกติ แต่ 2 คือเราจะต้องพยายามลดอัตราการออกของคุณหมอลงด้วยถูกต้องไหมครับหนึ่งของเรื่อง compensation คือเรื่องค่าตอบแทนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่ง แต่การศึกษาวิจัยเนี่ยเรื่อง compensation น่ะไม่ใช่ประเด็นหลักนะครับ คุณหมอเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่อง job satisfaction ก็คือความพึงพอใจในงานน่ะสูงกว่านะครับเรื่อง work life balance เนี่ยสูงกว่า รวมถึงการที่คุณหมอหนึ่งคนจะไปอยู่ในสถานที่ที่ห่างไกลได้ เขาไม่สามารถอยู่ตัวคนเดียวได้ถูกต้องไหมครับ แต่ว่าเขามีเวลาให้ผมกี่ชั่วโมงนะอันนี้ <laughs> ขออีกนิดนึง
ตอนนี้ทุกคนเหม่อแล้วค่ะหมอ
<laughs>